ครับเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาดูอีกชนิดหนึ่งที่ผมได้เพาะพันธุ์จากเมล็ดนะครับ ผมไปซื้อมาจากตลาด รู้กันไหมเอ่ยรู้จักกันไหมเอ่ยมันคือต้นอะไร นี่นะครับมีอยู่ สี่ต้นนะครับนี่ อันนี้เพาะจากเมล็ดนะครับอันนี้เพาะจากเมล็ด นี่ มันคือ ต้นมะขามเอ้าไม่ใช่ มันคือสตอครับผมนี่ ผมไปซื้อเมล็ดจากตลาดนัดนะครับพอดีเห็นว่ามันมันมีรากงอก ผมก็เลยซื้อมาเพาะเล่นๆนะครับนี่ ส่วนต้นนี้ผมตัด ยอดออกครับ จะทำให้เป็นต้นเตี้ยโดยการทดลองนะครับผม เกษตรทำไปเรื่อยนะครับเดี๋ยว มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมีคลิปอะไร มาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันอีกนะครับสวัสดีครับ